กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคีพารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพามาตามปู่ผ้าขาวเนาะค่ะเนาะ ปู่ผ้าขาวได้ยินว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์หลายเนาะค่ะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารต่างๆเนาะค่ะเนาะช่อง นาคีของเราก็เสนอเป็นแนวทางซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
ลูกหลานมา เอ่อทำคลิป ขอโชคขอลาภของปู่ เออ ศาลพระภูมิเพิ่น
อันนี้เป็นปู่ผ้าขาว เพิ่นขอโชคกันได้สามตัวตรงได้เด้อค่ะ เพิ่นมาเอากันสู่งวดบ่รู้ว่าเพิ่นเอาแบบใดเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าฟังเพิ่นว่าก่อนเนาะ จนได้ตั้งศาลให้เนาะค่ะ
เต็มไปเบิดเลยค่ะ
นี่คือเป็นเบ้าเนาะ เพิ่นสีสัญลักษณ์คือสิมีหลักปักไว้ แม่นเบิดจ้ะ น้องหมองก็ยังเป็นนูนๆอยู่เนาะค่ะ
ที่มองเป็นผีตายหงแน่ตายหงเพิ่นก็สิฝัง
โอ้ค่ะเพิ่นก็เลยเอาหลักฝังไว้
ครับ ตายหงตาย ครับ ซุ่มตายธรรมดากับเผาเผากองฟ้อน สมัยเก่า
อืม
อันนี้ซุ่มฝังก็ดอกแกได้มีแต่ตายหง
อืมฟัง
บ่แน่เนาะค่ะที่ไปที่มาของเหล็กสองอันนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
อืม
กราบนมัสการค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
นมัสการปู่ ครับผมอันปู่อยากอันฮู้ที่ไปที่มาของ ปู่ศาลปู่นี่ครับ
อ๋อ ศาลนี่บ่
ครับผม
ศาลนี่หัน ตะกี้ก็บ่ทันได้นั่นดอก ตะกี้บ่ทันได้เป็น ศาลดอกเพราะว่าหัน ก็มี โพ่นนี่ละโพ่นนี่ละ
อ่าจอมปลวกนี่นะครับเนาะ
อ่าจอมปลวกนี่ตะกี้ปูนอนอยู่นี่
ครับผม
ปูนอนอยู่ข้างใน
ครับ
ตะกี้บ่ทันได้มีเด้นี่ทันได้มีศาลานี่บ่ทันได้มีกุฏิ
โอ้กุดนี่ กุดนี่ท่านได้มี ครับผม
ครับผม
เพราะว่าปูนอนอยู่พุ่น
ครับ
แต่มันสิมีโพ่นนั่นนั่นอยู่หั่นโพ่นแม่ลูกอ่อนอยู่หั่น
โอ้
โอ้โพ่น
นั่น
โพนแม่ลูกอ่อน
นั่นโพ่นนั่นโพ่นแม่ลูกอ่อน
โอ้
ตะกี้ปูอยู่ มีอยู่
คือหลักกอดอแกแดเนี่ยคือตายหงหมดแม่นบ่ปู่
เอ่อมีอยู่สองสององค์กับปู่กับเฒ่านั่นล่ะ
โอ
อืมครับผม
มั้นนอนปูนอนอยู่กุฏนั่น
ครับผม
บานเนี่ยก็เลย อธิษฐาน ซุ่มแม่ลูกอ่อนก็ ตะกี้มันก็ เด็กน้อยก็มาไปกวนอยู่หั่น
ครับ
ไปกวน ว่าห้วย เด็กน้อยแตกเซลๆดิ
ครับโอ้
เด็กน้อย
มันมาขึ้นนี่มันขึ้นนี่มีมากวนบ่ปู่
ว่ายังมันขึ้น พอดี ปูเลยลุกออกมาเปิดประตูออกมาไหว มาแตกเซลๆอย่างอยู่นี่ว่าซั่นปูบ่ได้บ่ได้นอนดินี่
ครับ
เออ
แต่ว่าผู้แม่หันนั่งอยู่หันแต่ตีนสิเป็นโพ่นหันโพ่นนั่นละโพ่นนั่นละโพ่นโคกันนั้น
โอ้ ครับครับผม โอ้
ว่าสินั่นบ้านนี่ก็เลย กันนั่นก็ มาบอกตัวดับตัวดีรอดกันเสียนให้สร้างให้แปลงยักษ์กันนั่น
ครับผม
แต่กี้ปู่สิเลี้ยงหมาสองตัวเลย
โอ้
หมาน้อยสองตัว
ครับผม
บ้านนี่หัน ผู้หญิงนี่กับลูกนี่ ลูกลูกสาวก็เลยว่า อยากได้หมาน้อยไปเลี้ยงว่าสั่น
อือ
ขอหมาน้อยน้ำผู้แน่ว่าสั่น
ครับผม
บ้านนี้หมาน้อยมันก็นอนอยู่สองตัวเนาะ
ครับ
เอาเอาก็เอาแต่แม่เรียกเอาตัวใดว่าสั่น
อืม
อืม
บ้านนี้ มันไปมีตัวอ้วนนะตัวหนึ่ง
ครับ
ครับผม
เอาอัน ก็สั่นเอาเอาตัวนี้ว่าสั่น
ครับ
มายังเมื่อเช้าหมาน้อยตัวนั้นตาย
อือ
ตัวเบิ่งดวด กูว่าเอาแม่ว่าสั่นมันมันเลยอุ้มเอานะ
อืม
ครับผม
อุ้มเอาย่างย่างเข้าไปทางข้างใน
ครับ
ย่างมันหมาน้อยเลยตายบัด
อืม
อืม
ยังเมื่อเช้าตายบ่รู้สาเหตุเลยเลือดมันออกปากไหม
ครับ
หมาน้อยไหม
อืม
ครับ
นอนจองงองอยู่หน้ากุฏ อ้าวสนุก บัดนี้ก็ ก็ให้เรียกก็ให้ เรียกก็เข้ามาเรื่อย
ครับ
อืม
ๆเข้ามาเข้ามาก็ เข้าสามตัวตลอดดิ
ครับ
ครับโอ้สามตัวเลย
ตอน อ่าสามตัวตลอดบ่มีเพี้ยนไปไส
ครับผม
แล้วก็บ่ขึ้นบ่ลงพร้อม
อืม
สามตัวตลอดก็เลยว่าเออกันได้แล้วก็เลยมาบวงสรวง
อืม
ครับผม
แล้วก็บวงสรวงตั้งบวงสรวงอยู่หั่นล่ะ
ครับ
แต่กี้มันบ่ทันได้มีกุฏิหลังนี้เนาะ
ครับ
ครับผม
บาดนี้ก็เลยว่าเขียน ก็สั่นกันเขาอีกงวดนี้ก็เดี๋ยวจะตั้งศาลไหนว่าซั่น
อืม
อืม
ก็เลย พอดีเขา ชุดนั้นมันก็เขา หกหนึ่งก็เขา
อืม
เจ็ดห้าก็เขา
ครับ
มันเขาเลขสามตัวเขามาตลอดนะ
ครับผม
โอ้
ครับผม
ห้าศูนย์ก็เขา
พวกนี้ก็เข้าสามตัวเลยบ่ปู่
เนี่ยสามตัวตลอด บ่มีเพี้ยนไปไส้
โอ
แล้วก็บ่ขึ้นบ่ลงพร้อม
ครับอืม
สามตัวตลอดเลย สามตัวตรงๆเลย
เป็นเลขธูปหรือเลข
รักอีหยังกับพ่อ
บ่แล้วเลขเพิ่นมาให้นี่แล้ว
อืม
เสีย
บ้านนี้มาบวงสรวงเนาะคนกับซุ่มแม่ออกก็มาหลาย
ครับ ครับผม
ยายอันที่เสียเหลืองๆหั่นน่ะ
ครับผม
ค่ะ
เนี่ยปอง
เออ มีสามคนย่างมานี่
ครับผม
สามเออย่างขึ้นมาเลย
เห็น โอ้เป็นห้อมทางเพิ่น
ย่างขึ้นมานี่มาพ่น อ่าย่างขึ้นมา สิมาเอาเครื่องบวงสรวงอยู่นี่เพราะว่าตอนนั้นตั้งเครื่องบวงสรวงอยู่นี่
โอ้
ว่านี่คนกันหลายๆเนาะ
ครับผม
แม่มองว่า เอ้า สามคนนั่นมาหยังวะสั่น
อืม
ครับ
แม่ออกแม่ตนคิด
ยังเว้นนี่บ่ปู่
ยังยังเมื่อเช้านี่นะ
โอ้
ประมาณ เขาสิสันเขาเช้านี่นะ
ครับครับ
ครับผม
วันจะบวงสรวงนะบวงสรวงแล้วก็ไปสันเขาเช้านะ
ครับครับผมครับ
เพิ่นว่าเอ้า สามคนนั่นเขาเจ้าเทศบ้านไหนเขาเจ้ามาเอาอย่างไร
อืม
ซุ่มนั่งหลายๆคนเนาะอยู่ไสล่ะว่าซั่น
เออ
อันเด้บ่เห็นติว่าซั่น
เออ
ว้ายซุ่มนั่นเขาเจ้าก็ห้วยห้วยแม่นบ่ล่ะว่าซั่น
เออ
ว่ากันแตกยับไปพุ่นแล้วบัดนี้ บ้านนี้ซุ่มสามคนเขาเจ้าได้ของแล้ว เขาเจ้าก็ย่างไปนี่
เออ
แม่บอกว่าเอาเมื่อแล้วบ่ว่าซั่น
เออครับผม
โอ้ย่างไปทางนี้
อ่า ซุ่มอยู่หั่นคนนี่เป็นสิบเป็นเศร้าบ่เห็น
อืม
อยู่ไสแล้วว่าซั่นพุ่นย่างลงไปแล้วว่าซั่น
เออ
ทางทางนี่เป็นทางเก่าติปูน
แนวทางเขา
โอ
ทางเขาเจ้าเอาหามคนลง
้
โอ้
ไปฝังนี่
ย่างขึ้นมาทางนี้
ยังเป็นห้อมอยู่
โอ้ทางนี้เป็นทางเอาคนไปเผาบ่ค่ะปู่
อ่าเอาคนลงไป
โอ
เพิ่นฟัง
อ่าไปฝัง
้ย
ผู้ตายป่วยธรรมดาก็จะไปเผา
เออ
ครับ
นั่นอยู่หมองนั่นเขาเจ้าย่างขึ้นมานี่ผู้หนึงก็อยู่หั่นเด้มันมีกกใหม่
ครับผม
นี่ล่ะ
มาเอามาเอาเครื่องเซ่นเครื่องไหว้ไปเนาะ
อืม บานกับปู่ก็นอนอยู่นี่เนาะนอนอยู่นี่ก็ ปู่ บานกับปู่ชีปะขาวเพิ่นก็มาบอกเรื่อยๆเห็นบ่
ครับ
ปู่ชีปะขาว
เพิ่นก็ย่างขึ้นมานี่ล่ะใส่ชุดขาวๆแบบนี้ล่ะ
อืม
ย่างกลมๆ
โอ้ยขนหัวลุก
ชุดนั้นเพิ่นมาบอก อันนั้น อิหยังอันเจ็ดห้าศูนย์น่ะ
ครับผม
อืมสามตัวเลย
อ่า กับอัน อันที่หยังที่มันออกอันหกหนึ่งนั่นนั่นก็
แปดหกหนึ่ง
อ่า อันนั้นก็แม่น พอดี กับอันอิหยังสี่เจ็ดห้าบ่
ครับ
อันนั้นก็แม่นคือกัน
เจ็ด ห้าสี่เจ็ดสี่ห้า
เออเจ็ดห้าสี่นั่นล่ะ
อืม
อ่านก็เมียออกกันหลายแม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็มานี่เพราะว่าปู่ปักกฎอยู่นี่เด้อแต่ที่แรกเพราะว่ามันบ่มีกฎบ่มีกฎอยู่นี่
ครับผม
ครับ
เออกูขึ้นได้สร้าง
อ่าก็เลยมาปักกฎอยู่นี่เพิ่นก็ย่างลัดมานี่ล่ะ ย่างมานี่
อี
อ่าย่างมาเพิ่นก็เข้าไป เพิ่นได้บอกเพิ่นนั่น
ครับ
ว่าสิเรียกมันสิเข้าว่าซั่นเพิ่นว่านั่น
อืม
คนก็ ซุ่ม เว้าแล้วเนาะผีก็นั่งทั้งใต้เห็นบ่นั่งทั้งใต้ใต้เพราะว่าปู่นั่งทั้งเตียงเลย
ครับ อืม ครับ
ครับผม
เพิ่นขึ้นเพิ่นมาปู่ชีปะขาวเพิ่นมาเพิ่นก็นั่งตัวตะแคร่ตัวเทิงนั่น
โอ้เอาเอาแค่นั้นบ่ปู
ครับผม
นั่นตะแคร่
โอ้
โอ้
นั่งเทิง
ครับ
ครับ
เพิ่นเลยถามซุ่มมันนั่งทั้งใต้ซุ่มแม่ว่าไม่จน ก็คล้ายๆผีล่ะไป
ครับผม
เพิ่นว่าพากันมาหยังล่ะเพิ่นว่า
อืม
อืม
โอ้ยมาหาเอาตัวดีแล้วว่าซั่น
อืม
ครับผม
เอ้า คือให้ปู่ไปแล้วว่าซั่น
ครับ
ตัวใดว่าซั่นอันนั้น ซุ่มมันที่มันว่ากัน เจ็ดห้าศูนย์น่ะ
ครับ
ครับ
จุดนั้น อันก็บอกเพิ่นไปแล้วเด้ ตอนนั้น เดี๋ยวว่าเพิ่นบอกอิหยังเนาะ ห้าศูนย์เจ็ดว่าตัวนั้น
ครับ
ครับ
อืม
เพิ่นว่ากัน บอกไปแล้วเด้ว่าซั่น เรียกว่านั่นบอกกัน ห้าศูนย์เดียวกัน เพิ่นเลยเพิ่นเลยให้นะ
อืม
เพิ่นว่าก็พากันกลับแน่แม่ล่ะว่าซั่น
อืม
คือปึกแท้แล้วว่า
อืม
เออ
อืม
บายก็บ่บอกไม่ออก
บัดนี้งวดนี้เฮาสิเอาจังไดล่ะปู่บัดนี้เพิ่นมาบอกบ่ค่ะ
งวด งวดนี่ละงวดงวดนี่ละ ก็อันที่ผู้หญิงนั่นน่ะก็มา
เออที่ผีผู้หญิงอ่ะ
อืม
ครับผมมาบอกหกแปดศูนย์
เออหกแปดศูนย์
ครับผม
หกแปดศูนย์
หกแปดศูนย์
แต่ว่าก็เลย นั่นล่ะเฮาก็เฮาก็กับกับไว้ญาติมันคืออันตอนเที่ยน
ครับ
ศูนย์ ที่เพิ่นบอกกันศูนย์สามแปดคืองวดเมื่อกี้เนี่ยมันออก
ครับผม ก็ถือว่ามันเข่าเข่าสามตัวตรงๆดีปูนั่น
สามศูนย์แปดเห็นบ่ มันก็
ครับเข่าทั้งบนทั้งล่าง
ไว้กันเขาจังซั่นนี่ผู้ผู้บ่ค่อยว่าว่าบ่หวานบ่เขา
ครับ โอ
มัน้เป็นแบบนั้น
ครับ
ค่ะ
คือต้องให้มัน
อืม
อันนั้นรถไหมให้มัน
อืม
อย่างขี้ไล่กันให้มัน
ปูปูปูจุดให้ได้นะครับ
ห่วย กัน กันสมมติว่า กันเพิ่นบอกกันสามแปดศูนย์จังซี่ก็
ครับ
ยังสิโอเคอยู่แม่นบ่ล่ะยังสิถือว่าเออผิดหน่อยเดียวจังซี่นะ
ครับ ครับผม
อันนี้บัดศูนย์บัดไปอยู่ทางหน้าเนาะ
เอาให้ปูจุดให้นะครับ
ศูนย์สามแปดนั่นสิครับ